I've been broke, yeah, I've been rich. I always chose the latter. Start up the foreign whips, no matter what the weather. Mama think I'm better, my plug been getting clever. My bitch is getting well.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง CFR Rider นะครับวันนี้เราก็ สภาพแบบตื่นนอนนะครับผมก็โอ้โหตื่นนอนก็ทำคลิปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น ชิวมาใหม่นะครับผม ก็สั่งมาเนาะ เนี่ยครับประมาณนี้ชิวสีสโมกนะครับใส่กับตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนั้นลืมแล้ว ก็นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับผมก็แกะแล้วนะครับผมเดี๋ยว ก็จะออกไม่เข้มนะ ผมว่าตัวนั้นจะเข้มกว่า ตัวนี้อ่อนกว่านิดนึงก็ค่อนข้างที่จะ กลางคืนต้องลองดูว่าเห็นทางหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องแกะตัวนี้ออกก่อนแกะกูคือแม่งได้มากูแกะไม่เป็นเว้ย เดี๋ยว ผมอาจจะไม่ตั้งกล้องถ่ายแกะให้ดูนะผมไม่มีตั้งกล้องเลยแกะ เดี๋ยวจะตัดไปเลยกัน นี่ครับเวลาแกะก็น่าจะดึงตรงนี้ครับตรงแง่งนี้ดึง ปลดสลักออกนะครับผมทั้งสองด้านเลย น่าจะไม่ยากแล้วก็หันชิวให้สุดนะครับปลดตรงนี้ชิวให้สุด ถึงจะล็อกถึงจะใส่กลับได้นะครับก็ดูแง่งเอานะครับว่ามันจะมีแถวนี้ก็ดูเอานะครับ ว่ามันใส่ยังไงนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ดึงก็กดตรงนี้ครับ มันจะมีเสียงน่าจะมีเสียง ดึงแล้วก็หักชิวออกมาแบบ เฮ้ยทำไมอ่ะ เนี่ยใช่ ไม่ใช่เสียงหักนะไอ้สัส แล้วก็ นี่ครับดึงค่อยๆดึงออก นี่ถือว่าหลุดแล้วด้านนี้เดี๋ยวค่อยมาดึงออกที อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดนะปลด ค่อนข้างยากเดี๋ยวผมก็จะแกะออกก่อนโอเคครับก็ดึงออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ ค่อนข้างยากอยู่นิดนึงโอเคจะมีช่วงนี้ที่ว่าแม่ง ต้องดึง งัดแรงๆหน่อยแต่ก็โอเคก็ได้อยู่เราจะลองใส่ตัวนี้กัน เวลาใส่ก็นะครับผม ดูนะครับดูไว้ ไอ้สัตว์เด็ดแม่ดูไว้ นี่ครับหา จุดตรงนี้นะครับผมจุดช่วงนี้ก็จะตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ เพราะเรางัดชิวขึ้นเราเปิดชิวประมาณนี้ใช่ไหมตอนเปิดเราก็ใส่กลับแบบเดิมนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนใส่เสร็จแล้วกันครับผมโอเคครับผมใส่ประมาณนี้ใส่โคตรง่ายครับคือดันกลับที่เดิมนะผม ดันทั้งสองข้างก็จะดังแต๊บแต๊บโอเคก็เหมือนเดิมเลย ปกติเลยเดี๋ยวเราแกะออกนี้ ห้ามดำ ไอ้สัส โอเคครับผมก็สีสโมกโคตรหล่อโคตรดุ โคตรเนียนกับหมวกเลยโอเค เดี๋ยวเราจะหาสติกเกอร์มาติดข้างๆแล้วกันต้องสวยกว่านี้ ก็ประมาณนี้เลยนะผม สีตัวนี้ก็ จะ ใส่นะแต่ว่าเอาเก็บไว้ก่อนโอเค ก่อนนะนี่ <laughs> ก็สีตัวนี้ก็ค่อนข้างดุเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผมก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม